อ่าโยก็ขอสวัสดีชาวแวมไพร์ทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนั่นเองนะคะคุณผู้ชมสำหรับคลิปนี้เนี่ยเราก็กลับมาอยู่ในส่วนของเกม Roblox ใน map ที่มีชื่อว่า Anime Storm Simulator กันอีกเช่นเคยสำหรับคลิปนี้เราก็ยังอยู่กับแฟนของเรากันอีกเช่นเคยนะคะทุกคน
อืมก็ใช่เลยค่ะคุณผู้ชม
อ่ะใช่แล้วก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยเราจะมาทำการสรุปอัปเดตของทางเกม Anime Storm Simulator เนาะเป็นการอัปเดตครั้งที่สองของทางเกมแล้วนั่นเองหลังจากที่ได้ทำการสรุปอัปเดตไปคลิปหลายวันก่อนนั่นเองเนาะซึ่งเป็นในส่วนของเจ้าด่านตัวนี้นั่นเองก็มีอัปเดตใหม่เพิ่มเข้ามาแล้วนั่นเองนะคะ แต่ก่อนที่จะเข้าไปทำการสรุปอัปเดตกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจให้กับเรานั่นเองเนาะก็กด subscribe ให้ถึง หนึ่งพัน sub กันด้วยล่ะคุณผู้ชม อืมอ่ะโอเคมาเดี๋ยวเราจะมาทำการสรุปอัปเดตก่อนละกันนะว่าทางเกมเนี่ยเขามีอะไรอัปเดตที่น่าสนใจเพิ่มเข้ามาบ้างนั่นเองนะคะคุณผู้ชมสำหรับในส่วนของ latest update อัปเดตครั้งที่สองเนี่ยก็จะมีในส่วนของโลกใหม่ New World Demon Mountain นั่นเองนะ ซึ่งเขาบอกว่ามันน่าจะเป็นในส่วนของภูเขาแห่งปีศาจเนี่ยเหรอ เออ ก็เดี๋ยวเราจะไปดูกันซิว่ามันจะเป็นในส่วนของด่านจากอนิเมะเรื่องอะไรนั่นเอง มีในส่วนของ thirteen New Champions Champion สิบสาม แบบเนาะที่เพิ่มเข้ามาใหม่ มีในส่วนของระบบ Achievements ด้วยนั่นเอง ระบบ Achievements อยู่ตรงไหนก็จะอยู่ตรงทางด้านขวาของเราเลยนั่นเองนะคุณผู้ชม ขวาล่างเลยนั่นเองเนาะ ใกล้ๆกับ Index เลยคุณผู้ชมนี่ ก็จะเป็นอันนี้เลย Achievements เนี่ยมันก็จะบอกในส่วนของว่า เออเราเนี่ยทำ Achievement อันไหนสำเร็จไปแล้วบ้างเนาะ อันนี้เคลมได้หรือยัง อันนี้คือมันเคลมได้แล้วเนาะ ซึ่งมันก็จะทำการ increase yen เพิ่มขึ้นนั่นเองเนาะ บวก สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เยนนั่นเอง แล้วก็อันนี้จะเป็นการบอกในส่วนของ achievements ว่าเราจะต้องทำอะไรบ้างนั่นเอง อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของค่าหลักเนาะ คือต้องทำการน่าจะอยู่ในส่วนของเซิร์ฟเวอร์ หก ชั่วโมงประมาณนี้ อ่ะโอเคคุณผู้ชม ก็ถือว่าโอเคนะอันจริงๆที่เพิ่มเข้ามาในส่วนของระบบ achievements นั่นเองเนาะ ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของ Demon Forest Events นั่นเองนะคะคุณผู้ชม มันจะเป็นในส่วนของกิจกรรมป่าแห่งปีศาจที่เพิ่มเข้ามาใหม่นั่นเองนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตลองดูตรง เออน่าจะอยู่ตรง Dungeons เหมือนเดิมหรือเปล่า ไหนดูซิกดตรง Events เนาะ อันนี้เลย Demon Forest ที่มันน่าจะทำการเพิ่มเข้ามานั่นเองนะคะคุณผู้ชม ที่จริงมันก็เพิ่มเข้ามาพร้อมกับอ่าอัปเดตตอนอ่าช่วงดราก้อนบอลแล้วนั่นเองนะ แต่ว่าตอนนั้นมันยังไม่ทำการเปิดเข้ามาให้เล่นนั่นเองเนาะ อืม เหมือนว่าอันนี้เนี่ยเหมือนจะอีเวนต์อีเวนท์ที่แทนเข้ามานั่นเองที่เราเนี่ยจะสามารถเล่นได้แล้วนั่นเองเนาะ แล้วก็เหมือนจะมีอันนี้เข้ามาด้วย Curse Phase นั่นเองเนาะ น่าจะเป็นจากเรื่องมหาเวทผนึกมารแล้วก็อันนี้จะเป็น Haunted Valley Halloween Event เนาะ อีก หก วันนั่นเอง ก็น่าจะมีกิจกรรมนี้เริ่มต้นขึ้นมานั่นเองนะคะคุณผู้ชม อืม ประมาณนี้เนาะ ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของ five new weapons ตัวเองจะเป็นอาวุธใหม่ ห้า แบบจะจะต้องไปตรงที่โลกใหม่นั่นเองเนาะ เดี๋ยวเราพาไปดูกันนั่นเองคุณผู้ชม ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของ Champion Index นั่นเองนะคะ Champion Index ก็น่าจะเป็นในส่วนของที่ดูว่าเรามีตัวละครอะไรบ้าง แล้วตอนนี้ที่เราสุ่มได้นะ อ่ะก็จะอยู่ใกล้ๆกับตรง Dungeons กับ Achievements เลยคุณผู้ชม กดตรง Index เนาะ อ่ะโอเค อันนี้ก็จะบอกทุกอย่างเลยนะคะว่ามันมีตัวอะไรบ้างแล้วเราสุ่มได้ตัวอะไรไปบ้างเนาะ โอเค อืม <laughs> คือสุ่มได้แต่อะไรก็ไม่รู้นะคะคุณผู้ชมตอนนี้ โอ้โห มีแต่ความเกลือทั้งนั้นเลยค่ะ ตัวที่เป็นระดับ หก ดาวคือไม่เคยสุ่มได้เลยสงสัยต้องกลับมาลองสุ่มให้ได้แล้วนะคะจังหวะนี้เนาะ เออ โอเค ก็ประมาณนี้เลย แล้วก็อัปเดตที่เพิ่มเข้ามายังมีอีกนะคะคุณผู้ชม จะมี refer your friends for gems นั่นเอง ในส่วนของตรงนี้เนี่ย แนะนำเพื่อนของคุณ refer your friends แนะนำเพื่อนเกี่ยวกับในส่วนของเพชรหรอ หรือว่าเราจะสามารถส่งเพชรให้เพื่อนได้หรือเปล่า เดี๋ยวขออนุญาตลองกดตรงนี้เนาะ อ่า refer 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 เอ่อ ไม่มั่นใจนะคุณผู้ชมตรงนี้เนาะ สามารถบอกได้นะคะ refer โอเค แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของ เอ่อ เกม balance ปรับความสมดุลของเกม แก้บั๊กแล้วก็ประมาณนี้นะคะคุณผู้ชม อัปเดตคร่าวๆของครั้งนี้นะ อัปเดตครั้งที่สองนั่นเองเนาะ อ่ะ โอเค เดี๋ยวเราพาไปดูในส่วนของโลกต่อไปเลยดีกว่า Demon Mountain นั่นเอง ซึ่งจะเสียในส่วนของค่าเงินเนี่ยอยู่ที่ หกแสน เค นั่นเองนะคะคุณผู้ชม เออ ก็เดี๋ยวอาจจะต้องขอทำการ เอฟ เค อีกสัก สองแสนนั่นเองนะคะ ตอนนี้มีแค่ สี่แสน เองเนาะ เอาจริงๆยังถือว่าขาดอีกตั้ง สองแสนนะคุณผู้ชม เดี๋ยวเราจะทำการตัดไปตอนที่เราเนี่ยทำการฟาร์มเสร็จแล้วนั่นเองนะคะ อ่ะโอเคนะทุกคนก็ทำการฟาร์มเงินครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองเนาะ ก็คือฟาร์มเกินมานิดหน่อยเพื่อที่จะได้เอาไปทำการสุ่มในส่วนของด่านต่อไปด้วยนั่นเองเนาะ อ่ะโอเค เดี๋ยวเราไปทำการปลดล็อกกันเลยดีกว่าคุณผู้ชม Demon Mountain ใช้เงินอยู่ที่ หกแสน เยนนั่นเองเนาะ โอเค แล้วก็ teleport ไปเลยอุ๊ยทุกคนในที่สุดเราก็เข้ามาในส่วนของโลกดาบพิฆาตอสูรเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะคุณผู้ชม นี่เลยโอ้บรรยากาศถือว่าสวยอยู่นะเอาจริงๆ แต่ว่าที่เห็นมันลอยๆอย่างนี้เพราะว่าปรับภาพกากเองเนาะ อ่ะโอเคเดี๋ยวขอดูตรงค่าเงินเยน shop ดีว่า อ่า เราจะได้เงินเยนมาเท่าไหร่ หนึ่งร้อยห้าสิบ gem จะได้ เจ็ดพันสองร้อย เยนเนาะ ก็ถือว่าเพิ่มขึ้นมาเป็น หกพัน ถ้าเป็น หกพัน gem เนี่ยจะได้เงิน สองแสนแปดหมื่นแปดพัน เยนเนาะประมาณนี้ อ่ะโอเคเดี๋ยวขอดูตรง weapon สิ เห็นเขาบอกว่าเพิ่มมา ห้า อาวุธใช่ไหมอันใหม่ อ่า จะมีอยู่ในการประมาณนี้เลยเนาะ ราคาที่แพงที่สุดเนี่ยจะเป็น ห้าแสนหนึ่งหมื่น นั่นเองนะคะคุณผู้ชม อืม ก็จะเป็นในส่วนของอาวุธจากเรื่องดาบพิฆาตอสูรนั่นเองเนาะ โอเค ต่อมาเดี๋ยวเราจะมาดูไอ้เจ้าตรงที่สุ่มกันเลยดีกว่าว่ามันจะมีตัวอะไรบ้างนั่นเองเนาะ Rare Demon Slayer อันนี้น่าจะใช้ gem ในการสุ่มนั่นเองคุณผู้ชม โอเค เหมือนเขาจะไม่บอกแล้วนั่นเองนะว่ามันเป็นตัวอะไรบ้างในตู้นี้เนาะ คือต้องสุ่มเอาเองนะคะคุณผู้ชม โอเค โอกาสต่ำสุด ศูนย์จุดศูนย์สามเปอร์เซ็นต์ เนาะ โอเค โอเค สุ่มครั้งหนึ่งจะใช้ gem อยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า นะ ถ้าเป็นในส่วนของตู้ Rare Demon Seals เนาะ แล้วก็ถ้าเป็น Demon Seals คือน่าจะต้องใช้เงินนะเอง เงินสุ่มครั้งหนึ่งจะต้องเสียอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ต่อการสุ่มหนึ่งครั้งเนาะคุณผู้ชม โอกาสตัวนี้ หก ดาวมันมีโอกาสสุ่มได้นะ แต่ว่า ศูนย์จุดศูนย์สองหกเปอร์เซ็นต์ นั่นเองเนาะ ตัวที่มีจะมีอยู่ด้วยกันประมาณนี้ แต่ว่าตัวนี้ถ้าจำไม่ผิดจะมีตัว หก ดาวอีกตัวหนึ่งใช่ไหม เป็นตัวนี้นั่นเองเนาะที่เพิ่มเข้ามานั่นเองคุณผู้ชม อืม โอเคมา มาเดี๋ยวเราจะมาทำการสุ่มในส่วนของตัวละครก่อนที่เราจะไปสำรวจกันเลยดีกว่าว่าเราเนี่ยจะสุ่มได้ตัวอะไรกันบ้างนั่นเองเนาะ กด auto ไป เดี๋ยวดูซิตัวแรกที่เราสุ่มได้จะเป็นในส่วนของ อิโนสุเกะครับผม อิโนสุเกะ แล้วก็ <laughs> อิโนสุเกะเหมือนเดิม สุ่มครั้งหนึ่งหนึ่งพันหนึ่งร้อยก็ถือว่าโอเคอยู่นะ ตัวนี้เป็นเนซุโกะเนาะ โอเค น่าจะเป็นระดับ uncommon โอเค เป็นระดับหนึ่งดาวเนาะ ทั้งเนซุโกะแล้วก็อิโนสุเกะ โอ้โห แต่ว่าทำไมหน้าเนซุโกะ <laughs> ดูโหดมากเลยอะจริงๆ โอเคฮะ มาเดี๋ยวเราจะทำการสุ่มยาวๆดูสิว่าเราเนี่ยจะมีโอกาสได้ตัวที่เป็นระดับ ห้า ดาวหรือว่า หก ดาวได้หรือเปล่านะคะ แต่ดูจากโซนและคนดวงไม่ดีอย่างเราจะสุ่มได้หรือเปล่าก็ต้องมาดูกันอีกทีเนาะ เออ เดี๋ยวขออนุญาตทำการสุ่มไปสักพักหนึ่งละกันนะคะคุณผู้ชม แต่ว่าถ้าจะให้เสียในส่วนของเงินหนึ่งแสนไปหมดเลยเนี่ยน่าจะใช้เวลานานอยู่พอสมควรเลยนะจริงๆ เดี๋ยวอาจจะทำการสุ่มไปเรื่อยๆให้ได้สักประมาณระดับสี่ดาวหรือไม่ก็ห้าดาวเนาะ เดี๋ยวเราค่อยหยุดทำการสุ่มละกันคุณผู้ชม อ่ะโอเคคุณผู้ชมเราว่าแล้วสุ่มกันให้ครบแค่นี้ละกันเนาะ คือสูญเสียหลายหมื่นแล้วนั่นเองค่ะจังหวะนี้บอกเลยว่าเกลือจะจัดนะคะคุณผู้ชม โอ้โห อย่างเกลือเลยนี้ อย่างเกลือเลยนี้ อ่ะเดี๋ยวสุ่มสักอีกสักครั้งหนึ่งเนาะ ดูซิว่าจะได้เป็นตัวอะไร stop ก่อน โอเคค่ะ ได้เป็นตัวอิโนสุเกะระดับสามดาวนั่นเองเนาะ อันนี้จะเป็นตัวที่เราสุ่มได้มานั่นเองนะคะคุณผู้ชม นี่ตัวที่เป็นระดับ โอ้โห สูงๆนี่คือมีแค่ตัวเดียวที่สุ่มได้เมื่อกี้เลยนะคุณผู้ชม จะเป็นตัวนี้เลยนั่นเองเนาะ หาไม่เจอแฮะ อยู่ไหนเนี่ย จำได้ว่าเราสุ่มได้นะ เป็นระดับสี่ดาวนั่นเองนะคะคุณผู้ชม นี่เลย ตัวนี้เลยเนาะคุณผู้ชม ที่มีชื่อว่าสไปเดอร์แมน แต่จำชื่อไม่ได้ในเรื่องนะว่ามันชื่ออะไรเนาะ เออ โอเค เดี๋ยวขอดูในส่วนของค่าของมันดูซิว่ามันดีหรือเปล่า damage หนึ่งร้อยห้าสิบแปด โอเค อิโนสุเกะระดับสี่ดาว เอ้ย ระดับสามดาวนะคะคุณผู้ชม damage จะอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบแปด ซึ่งเยอะ อันนี้เท่าไหร่ สองร้อยสิบแปด อ๋อ เพราะว่าอัพเวลเนาะ ก็ไม่แปลกที่มันจะเยอะ โอเค ประมาณนี้เนาะคุณผู้ชม แล้วก็พอเราทำการสุ่มได้เนี่ยรูปมันจะขึ้นด้วยใช่ไหม จริงด้วยเนาะ รูปมันก็จะขึ้นมา ตัวนี้เนี่ยยังไม่ได้เนาะ ตัวระดับห้าดาว แล้วก็ในส่วนของหกดาวนั่นเองเนาะ โอเค มาเดี๋ยวเราจะมาทำการสวมใส่ในส่วนของทีมเราเลยดีกว่าเนาะ เดี๋ยวเราจะเอาเป็นตัวที่ damage แรงที่สุดของเรานั่นเองนะคะคุณผู้ชม โอเค แล้วก็เดี๋ยวเอาไปทำการฟิวส์ให้กับไอ้เจ้าตัวใหม่ด้วยนั่นเอง ชึบ เดี๋ยวนะ ตัวที่เป็นตัวใหม่ตัวใหม่ อยู่ไหนเอ่ย เราเพิ่งส่งได้นะคะคุณผู้ชม ทำไมในทีมไม่มีแฮะ อาจจะต้องขอดูหน่อยใน bag มีหรือเปล่า โอเคค่ะคุณผู้ชม อืม fuse lock โอเค มานี่ เดี๋ยวเราเอามาทำการฟิวส์กันเลยดีกว่า มันอยู่ไหนเนี่ยคุณประเด็น โอเคนี่ แล้วก็ตัวละครพวกนี้ไม่ได้ใช้แล้วเนาะ ก็เดี๋ยวเอาไปทำการ select all fuse ให้กับเจ้าตัวนี้เลย นี่เนี่ย โอเค แล้วก็เดี๋ยวขอดูในส่วนของค่า stat ของมันหน่อยสิว่ามัน damage เท่าไหร่แล้วนั่นเอง อ่า damage สองร้อยห้าสิบแปด โอเค อันนี้เป็นแค่เลเวลแปดเท่านั้นเนาะ นี่ตัวนี้มาเลย อ่าโอเคน่าจะเป็นทีมล่าสุดของเรานั่นเองเนาะ ต่อไปเดี๋ยวเราจะไปทำการสำรวจด่านกันเลยดีกว่า บอกเลยว่าด่านสวยมาก นี่แหละคุณผู้ชม อันนี้จะเป็นในส่วนของ monster แบบธรรมดานะ เลือดจะมีอยู่ที่หมื่นเจ็ดนั่นเองเนาะ โอเค ดอก โอ้โห เรื่องแสงมันสวยมากจริง อันนี้จะเป็นบอสใหญ่หรือเปล่า สองแสนแปดนะคะสำหรับเลือดเนาะ โอเค พอเข้ามาลึกๆตัวพวกนี้ก็จะเลือดเยอะขึ้นนั่นเองนะคะคุณผู้ชม อ่า มีตรงไหนอีก ตรงนี้หรือเปล่า โอ้ไปกันได้ยาวๆเลยนะคะเนี่ย สำหรับตัวนี้จะมีเลือดอยู่ที่ สี่แสนเจ็ด นะ ตัวนี้ก็จะเป็นบอส แบบว่าตัวเล็กๆนั่นเองเนาะ monster เล็กๆนั่นเอง ข้างในน่าจะเป็นบอสแน่นอนเลยอะคุณผู้ชม ไหนขออนุญาตลองไปสำรวจดูซิว่าตัวบอสเนี่ยเลือดมันจะมีอยู่ที่เท่าไหร่ สำหรับตัวบอสน่าจะเป็นในส่วนของอาคาสะนั่นเองนะคะ อาคาสะจะมีเลือดอยู่ที่ มีเลือดอยู่ที่เท่าไหร่อ่ะ อ่าห้าแสนเก้านั่นเองนะคะคุณผู้ชมสำหรับในส่วนของอาคาสะนั่นเองเนาะ ดังนั้นเนี่ยก็เหมือนจะไม่มีอะไรแล้ว เราขึ้นตรงนี้ได้หรือเปล่า ไม่ได้ โอเค งั้นจบคลิปไว้ประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับในส่วนของการสรุปอัปเดต map Anime Storm Simulator นั่นเองนะคะคุณผู้ชม ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจให้กับเรานั่นเองเนาะ แล้วก็สำหรับคลิปหน้าเนี่ยก็โอ้โหเกมมันอัปเดตเยอะจริงๆเนาะในช่วงวันฮาโลวีนนั่นเองก็ต้องขอดูกันอีกทีว่าพรุ่งนี้เนี่ยเราจะทำการรีวิวในส่วนของแบบไหนกันก่อนเลยนั่นเองนะคะคุณผู้ชม หรือไม่ก็ใครที่แบบว่ามีแนะนำเนี่ยก็สามารถพิมพ์ไว้ที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนั่นเองนะคะ โอเคสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ต้องขอลาทุกๆคนกันไปก่อน เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะผม